หลายคนเนี่ยตั้งความหวังไว้กับ สี่ เดือนของรัฐบาลอนุทินไว้พอสมควรถวายสัตย์เนี่ยก็บอกว่าจะซื่อสัตย์และทำหน้าที่อย่างอย่างรวดเร็วเนี่ยถ้าเกิดเนื้อในมันไม่ใช่เนี่ยอันนี้เนี่ยก็คือมันคือการทำลายตัวเอง
ผมว่ากองเชียร์เพื่อไทยก็ยังเชื่อแบบนี้อยู่นะว่าเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนเช็คบิลเขากระโดงทั้งที่จริงๆเนี่ยนะครับโฉนดเขากระโดงอยู่เหมือนเดิมเลย
ไม่ได้ทำอะไร
รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะเห็นชัดเจนเลยค่ะคุณทักษิณเดินลงมาแล้วนะคะเนื่องจากว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยอยู่หลายที่ก็จะมีบางช่องที่ท่านได้จริงๆเนี่ยต้องขอบคุณนะคะเรื่องเล่าเช้านี้คุณทักษิณเดินมาแล้วก็ขึ้นรถ
อื ม ครับ อืม
ของคุณทักษิณเป็นที่เรียบร้อยเบนซ์คันนี้ค่ะ
สังเกตดูไหมครับว่าการกลับครั้งนี้เมื่อเทียบกับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี หกหก มันคนละเรื่องเลยนะ
ไม่ค่อย โอ อาร์ นะไม่ค่อย
เออ
โอ อาร์ ไม่ค่อย show off ไม่ค่อยมี action
อืม
ค่ะ
ซึ่งจริงๆมันควรจะต้องมีนะแล้วลูกก็ไม่ไปรับอันนี้ก็แปลกด้วยนะ
อืม
เออลูกมีธุระบอกว่าไม่ว่างไปรับพ่อ
เออทำไมทำไมลูกไม่ไปรับเอออันนี้อันนี้แปลกแปลกไปหลายอย่างเหมือนกันหรือว่าทำให้เป็นเรื่องปกติไงอาจารย์เพราะว่าก็คุณพ่อก็แค่ไปธุระแล้วก็กลับมา
เออ ใช่ ใช่ใช่ มันมันมันแต่ตัวเรื่องมันไม่ใช่เรื่องปกติไงครับถ้าเกิดคนเรื่องที่ไม่ปกติทำให้มันดูปกติมันก็คือความกลบเกลื่อนนะ
อืม
ใช่ไหมครับผมว่าอันนี้คือความกลบเกลื่อนของความกังวลอะไรบางอย่างหรือเปล่าว่าพรุ่งนี้ชะตากรรมจะจบแบบไหน นะครับคือโอกาสที่โอกาสที่จะไม่โดนรับโทษเลยเนี่ยผมว่าสำหรับผมเนี่ยน่าจะเป็นศูนย์นะเพราะว่าถ้าไม่โดนรับโทษเนี่ยคนรับไม่ได้
อืม
ใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่ผิดหมอผิดตำรวจผิดแต่ว่าคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดไม่ต้องกลับไปรับโทษใหม่เนี่ยคุณอธิบายกับสังคมไม่ได้เลยอะ
ดิฉันกำลังดูว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ปกติเอ่อหัวหน้ากาดคุณทักษิณร้อยโทธวัชชัยอ่ะต้องประกบตัวไหมคะ
อืม ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่เราไม่เห็นนะ
แต่แต่คราวนี้ไม่เห็นนะแต่เขา
อ่านั่นไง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 นี่ไง
อยู่ไหน อยู่ไหนคะ
รอเปิดประตู
ก็อยู่
มุม
อยู่
นู่น
อ๋ออยู่ด้านหน้า
ซ้ายบนไง
อ่า
อยู่ด้าน
มุมซ้าย
ด้านนู้น
หน้าอยู่ด้านหน้าประตูด้านหน้า
บนไง ใช่ใช่
อ่าประกบคุณทักษิณแล้วก็คุณทักษิณก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยแสดงว่าพรุ่งนี้คุณทักษิณต้องไปศาลแน่ๆแหละ
ต้องไปถ้าอย่างนี้ต้องไปเพราะ
อืมใช่
อืม
ว่าปรากฏตัวขนาดนี้นะอืมได้
ได้เจอกันแน่
อืม
เจอกัน
อืม
แสดงว่าพรุ่งนี้คุณทักษิณไปศาลแน่หรือมั่นใจว่าอะอย่างน้อยอะถ้าไม่ผิดก็คือจบถูกไหมฮะถ้าไม่ผิดไม่ต้องกลับไปรับโทษต่อก็คือจบแต่ถ้าเกิดผิด อาจจะได้ พักหรือติดอยู่ที่บ้านหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
คราวที่แล้วดีลลังกาวีกันนี่ไม่รู้เรียกดีลอะไร
อืม
แต่จริงๆแล้วเราต้องให้บทเรียนคนที่เคยสร้างดีลไว้นะ เพราะผมถือว่า
อืม จริง
ผมผมพยายามมองโลกในแง่ดีนะว่าอ่ะถือว่าคุณทักษิณใจกล้า
อืม
ที่จะกลับมาแล้วมีปัญหาอะไรก็พร้อมที่จะเผชิญถ้าเรามองแบบธรรมดาธรรมดา
อืม
อืม
อันนี้ก็ถือว่าประเทศไม่มีอะไร
อืม
กระบวนการทุกอย่างก็เดินหน้าต่อไปแต่ถ้ามีการดีลขึ้นมาก็อยากจะฝากคนที่ดีลเนี่ยพวกคุณกำลังสร้างปัญหากับประเทศ
อืม
อืม
และมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่ของสังคม
ฉากทัศน์ที่คุณหมอบอกว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้นที่จะต้องมีรอบใหม่ตามมา
ถูกต้องเขาต้องแน่นอนนะถ้ามีการดีลเสร็จคุณทักษิณเขาไม่ยอมแพ้อยู่แล้วเขาต้องสู้งั้นกระบวนการต่างๆในการให้ร้ายป้ายสีแล้วปลุกกระแสมวลชนเขาขึ้นมามันต้องเป็นไปได้อยู่แล้วที่จะเกิดขึ้น
ใช่ใช่
ค่ะ
และความขัดแย้งรอบใหม่ก็จะเกิดขึ้น
ใช่
อืม
แต่แต่เรายังไม่รู้นะผมคิดว่าพวกนี้ ถ้าเราได้เจอเขาที่ที่ศาล
อืม
แล้วก็ดูพฤติกรรมดูดูคำสั่งศาลที่แน่ๆออกมาว่าจบแบบไหน
อืม อืม
เราอาจจะพอคาดเดาฉากทัศน์ในอนาคตได้
มีเรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่ยังไม่ได้ตรวจสอบนะฮะแต่ว่ารัฐมนตรีคนนอกที่อยู่ที่ร้านกาแฟวันนั้นน่ะ
ค่ะ
มีคนส่งซิกมาบอกว่าไม่นอกจริง
อ
รัฐมนตรีคนนือกที่อยู่ร้านกาแฟ
ม
วันนั้นอะทั้งสามคน
อ๋อ
ไม่นอกจริงไปเช็คต้องเช็ครายบุคคลเลย
อ
อืมอืมื
อาจจะของมิสซิสพีหรือเปล่า
ม นอกนอกนอกเอ่อนอกนอกกายแต่อาจจะไม่นอกใจ
นอกนอกภูมิใจไทยอ่ะ
เออ
กลุ่ม
นอกภูมิใจไทยอ่ะแล้วแล้วแล้วคือ
กลุ่มออ่างทั้งหลายใช่ไหมครับ
คือถ้าเกิดอ่าอย่างอ่าต้องเรียกว่าคนนอกอย่างผมเนี่ยไม่คือนอกวงการเมืองเนี่ย ก็จะไม่รู้จักคนเหล่านี้เลยแม้แต่คนที่บอกว่าผมไม่เคยเดินเข้าพรรคการเมืองเลยเนี่ยแต่จริงๆเนี่ย เขาไม่ได้เดินเข้าพรรคนี้หรอก
อืม
แต่เขาเคยมีอะไรหรือเปล่านะฮะมันก็มีคนที่บอกว่ามัน เราเรา หลายคนเนี่ยตั้งความหวังไว้กับสี่เดือนของหรือสี่
อืม
สี่ plus อะของของรัฐบาลอนุทินไว้พอสมควร เพราะว่าผิดหวังจากจากสองสองนายกที่ผ่านมา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ มันเป็น มันเป็นฟอร์มที่บอกว่าบอกว่าเนี่ยจะเป็นคนนอกนะครับในในคำที่หลัง ถวายสัตย์เนี่ยก็บอกว่าจะซื่อสัตย์และทำหน้าที่อย่างอย่างรวดเร็วเนี่ยแต่แต่ถ้าเกิดเนื้อในมันไม่ใช่เนี่ยอันนี้เนี่ยก็คือมันคือการทำลายตัวเองเพราะตอนนี้คนหวังกับคุณมากนะ นะคุณหนู
อืม
คือคือจริงๆแล้วนะถ้าคุณอนุทินต้องยอมรับภูมิใจไทยถูกกระทำแรงมากนะ
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่วันที่ถอนตัวจากรัฐบาลนะ
ค่ะ
แล้วท่ามกลางสงครามนะคุณภูมิธรรมก็กระหน่ำทุกอย่างไอ้เรื่องเสากระโดงเรื่องปัญหาที่เป็นที่เกี่ยวข้องภูมิใจไทยงั้นวันนี้ถ้าคุณจะมาดีลกับเขานะ ผมว่าคุณเนี่ยจะไป คุณจะตายเลยนะ
อืม
อืม
ผมว่าสังคมก็ไม่ให้อภัยหรอกสังคมก็คิดว่า
ไม่คุณหมอแต่ผมว่าในทางปฏิบัติเขาดีลกันไปแล้วนะอ่ะอย่างอย่างคุณภูมิธรรมเนี่ยนะพรรคเพื่อไทยเนี่ยพูดเรื่องเขากระโดงตลอดนะ
อืม
อืม
แต่ว่าไม่ทำอะไรเลยนะผมจำได้เลยว่าวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยพรรคเพื่อไทยประกาศว่าวันพรุ่งนี้คือสองสิงหาเนี่ยเพิกถอนโฉนดได้ทันที ตอนนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะครับจำไม่ได้แล้วว่าเก้ากันยา
เก้ากันยาเอ้ยแปด
ผ่านมา
แปด
กันยา
ผ่านมาหนึ่งเดือนกับอีกสี่วันแล้วเนี่ยยังไม่มีการเพิกถอนโฉนดเลยผมว่าผมรู้สึกว่าสำหรับผมนี่นะครับ
กันยา
เพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ยดีลกันมาตลอดนะเรื่องเขากระโดงเนี่ยผมว่าชัดเจนคือคุณภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับเรื่องเขากระโดงไม่มีความคืบหน้านอกจากการบอกว่าเพิกถอนโฉนดได้ทันทีแต่ไม่มีการเพิกถอนเลย
เพราะมัน เพราะมันยังมีเอาพายอยู่
ใช่
เออ
ใช่ผมว่าสำหรับเพื่อไทยภูมิใจไทยในที่สุดเขาไม่หักกันจริงหรอกฝั่งหนึ่งมีเขากระโดงอีกฝั่งหนึ่งมีเอาพายแต่ว่าคนไทยก็จะรู้สึกว่าเออเนี่ยนะครับภูมิธรรมประกาศว่าจะทำวันนี้เพื่อไทยก็ประกาศว่าตัวเองเนี่ยเป็นรัฐบาลเพราะจะเช็คบินเขากระโดงตอนนี้ผมว่ากองเชียร์เพื่อไทยก็ยังเชื่อแบบนี้อยู่นะ
อืม
ว่าเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนเช็คบินเขากระโดงทั้งที่จริงๆเนี่ยนะครับโฉนดเขากระโดงอยู่เหมือนเดิมเลยแม้กระทั่งคดีหัวสวก็เหมือนกันใช่ไหมเราก็จะฟังแล้วก็เห็นภาพว่าเพื่อไทยก็บอกว่าตัวเองมาจัดการปัญหาคดีหัวสวซึ่งความจริงคดียังเป็นหมายเรียกอยู่เลย
ไม่ได้ทำอะไร
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดฟังคุณภูมิธรรมหรือเพื่อไทยพูดเนี่ยเหมือนกับคดีจะไปถึงศาลแล้วแล้วรัฐบาลภูมิใจไทยเนี่ยจะมาเป่าคดีทิ้งคดีเนี่ยยังเป็นหมายเรียกอยู่แล้วแล้วพยานผู้ที่ต้องให้การก็ไม่มีใครมาด้วยเนี่ยนะครับผมว่าจริงๆมันมีการมันมีการดีลจริงๆกันอยู่ด้วยแหละมันถึงไม่มีอะไรคืบหน้าในแง่คดีเรื่องใหญ่ๆแบบนี้
หรือไม่เป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์ศิโรตม์
อ่ะอย่างอย่างเรื่องเพิกถอนโฉนดเพื่อไทยเป็นคนประกาศเองว่าสองสิงหาเพิกถอนได้จะอธิบายยังไงอะ
อื
แปลว่าเพื่อไทยวันที่เพิกวันที่สองสิงหาโกหกประชาชนเหรอ
โอ้ยแต่ล่าสุดมันมีการรถไฟเนี่ยฮะข่าวกระโดงอ่ะการรถไฟมาบอกว่าหยุดเรื่องนี้เอาไว้ก่อน
เออ อืม
ใช่ไหมก็คือไม่ได้ไปต่อไง
ใช่แต่แต่การเพิกถอนมันเป็นเรื่องของฝั่งฝั่งมหาดไทยทำได้ไง
เขาเขาออกมาบอกว่าไม่ไม่ใช่แค่เลื่อน
อืม
อืม
แต่ผมผมกำลังออกประกาศนะฮะ ตามประกาศหาคนหาย
อ่า
สังเกตไหมใครหายไปคนหนึ่ง
ใคร
คุณทวีครับ
เนวิน มีใครเห็นหน้าเขามั่งครับ
อ๋อ
กุ๊กก้อย
แล้วนี่เขาเขาคือคือ point of interest ในตัวจริงนะคือคดีเขากระโดงเนี่ยตัวเขาเลยแหละ
ผมผมผมนิดเดียว
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกไม่แน่ใจว่าดีลกันยังไง
ผมแต่ผมให้ความสังเกตนะอาจารย์คือถ้าจำได้ในช่วงที่จัดตั้งรัฐบาลกับพรรคประชาชนคุณภูมิธรรมจะออกมาพูดอยู่เรื่อยๆว่าถ้าพรรคประชาชนไปเทให้เทคะแนนให้กับภูมิใจไทยคดีเขากระโดงจะหายไป
อืม
อืม
คดีสวก็จะหายไปคือเหมือนกับว่าเขาก็ยังเอาเรื่องนี้มาเล่นตลอดแม้ในช่วงจัดตั้งรัฐบาล
อืม
ผมว่าเล่นเป็น action เพราะความจริงคือเขาไม่ได้ทำอะไรตั้งแต่ต้นไงคือผมว่าเกมเพื่อไทยคืออย่างนี้คือคือเกมเอาเรื่องเขากระโดงสวเนี่ยมาด่าภูมิใจไทยฟรี
อืม
แล้วทำขึงขังเหมือนตัวเองทำเหมือนกับเหมือนกับเป็นตำรวจที่ไม่ทำคดีจริงแต่พูดว่าจะทำจะทำมาผมคิดอย่างนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเดือนกว่าคดีเขาไม่ทำอะไรคืบหน้าไง อย่างเรื่องเขากระโดงเนี่ยผมย้ำว่าไปไปดูใน Facebook พรรคเพื่อไทยเลยว่าหนึ่งสิงหาเขาประกาศว่าสองสิงหาเนี่ยเพิกถอนโฉนดได้ทันที
ค่ะ
จนถึงตอนนี้ไม่มีโฉนดสักใบถูกเพิกถอนโฉนดเคยมีเหมือนเดิมหมดเลยครับ นี่แหละผมว่าต้องรู้ทันเรื่องพวกนี้
แต่แต่ผมก็ต้องเตือน เพราะว่าผมเชื่อว่าคนอนุทินเนี่ยในภาพรวมวันนี้คนยังพอฝากความหวังไว้ได้ระดับหนึ่งนะ
อืม
คือแต่ไงก็แล้วแต่ถ้าสังคมจับได้ว่าคุณไปดีลกับเพื่อไทย
อืม
และคดีคุณทักษิณที่จะมีคำคำสั่งศาลนะที่จะออกวันวันพรุ่งนี้เก้ากันยาแล้วก็คุณเอื้อประโยชน์ให้คุณทักษิณมาสู้แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมัน
อืมอืม
อืม
เบาลง
ใช่
เพราะว่าเพื่อไทยก็ภูมิใจไทยก็จะพังตามเพื่อไทย
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าภูมิใจไทยคนจับได้ว่าคุณไปดีลกันมีผลประโยชน์ร่วมกันนะคุณจะพังหนักกว่าเพื่อไทยสิ
อืม อืม
ใช่ใช่
คือคือไม่แน่ใจว่าข่าวกระโดงเป็นประเด็นข้อกฎหมายหรือเปล่าไปอ่านมาบางเอ่อบางส่วนเนี่ยคืออาจจะมองว่าเรื่องนี้ก่อนหน้านี้มีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์เพราะต้องไปยื่นร้องต่อศาลถูกไหมคะประมาณห้าสิบกว่ารายหรือไงแต่ว่าส่วนที่เหลือบอกว่าถ้าจะเพิกถอนก็ต้องให้ผ่านศาลด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นยังไม่ทำตามขั้นตอนไม่สามารถทำตามได้หรือเปล่า
ครับ ใช่ ใช่คือคือประเด็นกฎหมายเนี่ยมีอยู่แล้วคุณเมย์ประเด็นก็คือว่าเพื่อไทยเนี่ยบอกว่าตัวเองเพิกถอนได้ทันทีไง
เออ อืม
คือเรื่องเรื่องข้อต่อสู้ทางกฎหมายเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ภูมิใจไทยเขาก็พูด
อืม
นะครับคนที่อยู่ในพื้นที่ก็พูดว่ามันต้องไปฟ้องรายคดีนะครับข้อเท็จจริงทางกฎหมายเป็นแบบนี้คือมันต้องไปฟ้องรายคดีที่ผมถามคือ ในเมื่อเพื่อไทยก็รู้มันต้องไปฟ้องรายคดีแล้วคุณไปป่าวประกาศว่าคุณเพิกถอนโฉนดได้ทันทีเพื่ออะไรแล้วก็ไปไปโฆษณาชวนเชื่อว่าตัวเองเนี่ย
อืม
พร้อมจะลุยเขากระโดง
อืม
ในเมื่อความจริงคุณไม่ได้ทำอะไรไง
อืม
คือผมว่าอันนี้คือการเล่นการเมืองที่ไม่ตรงไปตรงมานะครับคือ ใช้เรื่องเขากระโดงไปว่าคนอื่นเขาแต่ตัวเองก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยน่าเบื่อ
อืมแต่แต่ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยกลายเป็นว่าการเมืองเนี่ยทุกท่านดูมองแล้วเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวพันกันหมดก็ได้ทั้งเรื่องของครม.ทั้งเรื่องของชุดรัฐมนตรีรัฐบาลชุดใหม่หรือไม่อย่างไรก็คือฝากความหวังไว้ที่คุณอนุทินแต่สุดท้ายเนี่ยเราไม่รู้จริงๆแล้วว่าเบื้องหลังมีดีลอะไรกันหรือเปล่า
อืม ใช่คือคือผมว่าสไตล์คุณทักษิณเขาเป็น
ถูกไหมคะ
คุณทักษิณเนี่ยทะเลาะกับประชาธิปัตย์มากี่ปีทั้งสองท่านก็ทราบ
อืม
ด่ากับประชาธิปัตย์มายี่สิบปีอะนะครับเกิดสงครามสีเสื้อเสื้อเหลืองเสื้อแดงเกิดการชุมนุมคนยิงกันฆ่ากันคนตายติดคุกเยอะแยะยังตั้งรัฐบาลกับเขาได้เลยอะ
อืม
คือคุณทักษิณเป็นคนที่ดีลกับทุกคนได้จริงๆเพราะฉะนั้นกรณีกลับไทยไม่ติดคุกแกดีลกับใครมั่งทุกคนก็ทราบดีลลังกาวีมีใครมั่งทุกคนก็ทราบศัตรูเก่าแกกี่คนแกยังดีลได้เลยประชาธิปัตย์แกก็ดีลได้นะครับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติด่ากันมาตอนหาเสียงแกก็ยังทำให้โหวตแกได้อะเพราะฉะนั้น <laughs> คุณทักษิณเป็นเทพเจ้าแห่งการดีล
อืม
แกเป็น deal maker แกดีลได้หมดดีลกับประชาธิปัตย์ก็ดีลได้ลุงป้อมลุงตู่แกดีลได้ภูมิใจไทยหาเสียงด่ากันก็จบว่าเป็นเทคนิคในการหาเสียง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าคุณทักษิณไม่หยุดความพยายามดีลหรอกครับแต่แต่รูในการดีลมันจะมากขนาดไหนเนี่ยผมว่าไม่ง่ายเหมือนเดิมเรตติ้งแผ่วลงใช่ไหมครับแล้วก็ฝ่ายที่ไม่เอาแกเนี่ยผมว่า
อืม
มันออร์แกนิกเนี่ย มันมันแข็งกันรอบนี้เมื่อก่อนมันอาจจะแบบ
อืม
มีมีกลุ่มมีกลุ่มชี้นำเอาง่ายง่าย
ค่ะ
มีสื่อมีอะไรแต่รอบนี้ผมว่า มันเป็นมาฆบูชา มันมากันเองไง
มันเป็นกระแสโดยธรรมชาตินะ
มันเป็นกระแสโดยธรรมชาติมันออร์แกนิกมันไม่ได้ organize เนี่ย
ที่ ที่ที่ผม ที่ผมต้องเสริมตรงนี้เนื่องจากว่าอ่ะพวกเราเคยไปร่วมประชุมกับกลุ่มรวมพลัง
อืม
ไม่มีการจัดตั้งมวลชนเป็นมวลชนที่มาด้วยธรรมชาติมาหลายหมื่นเป็นแสนคนช่วงแรกๆงั้นมันเป็นความรู้สึกของประชาชนนั้นวันนี้การที่คุณทักษิณผมไม่รู้ว่าคุณจะดีลหรือไม่ดีลไงก็แล้วแต่แต่ความถูกต้องคือเรื่องสำคัญ
อืม ใช่ อืม
ถ้าคุณทำให้มันถูกต้องอยู่ในร่องในรอยหน่อยนะผมว่าคนเขาโอเค
อืม
แต่ถ้าคุณยังเหมือนเดิมอีกนะช่วยไม่ได้
อืม
อืม
แล้วมันจะพังกับรัฐบาลด้วยถ้าสมมติว่ามันมีการดีลขึ้นมาจริง
ใช่ อืม
อืมแสดงว่าคุณหมอถ้าถ้าฟังจากคุณหมอวรงค์แบบนี้แสดงว่าถ้าคุณทักษิณกลับมาพรุ่งนี้อ่ะถ้าไม่ผิดก็คือจบไปแต่ถ้าผิดแล้วต้องรับโทษจะต้องมีการรับโทษแบบใดแบบหนึ่งก็ตามและคุณทักษิณยอมรับอันนี้มวลชนรับได้
ผมว่าสังคมรับได้คือผม
อ่า
ผมเนี่ยคือตัวแทนความรู้สึกของคนธรรมดา
ค่ะ
อืม
ที่ผมมีความรู้สึกว่าเราทำเรื่องเราเราต่อสู้เราต่อสู้เพื่อความถูกต้อง
ค่ะ
เราต้องการเห็นประเทศมีหลักนิติรัฐนิติธรรมให้กฎหมายเป็นกฎหมายการที่ผมต้องมาสู้กับคุณทักษิณผมไม่ได้มีอะไรเขาเลยนะเพียงแต่ว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ได้
อืม
แล้วความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ที่ออกมาก็คิดเหมือนเหมือนกันว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ได้ไง
ค่ะ
แต่ถ้าคุณรับนะพวกนี้นะ แล้วก็คุณโลโปรไฟล์ไปนะสมมติคุณไปอยู่ในเรือนจำในเรือนจำจะช่วยคุณบ้างให้ไปอยู่ในที่สบายขึ้นในเรือนจำนะ ผมว่าไม่มีคนสนใจนะแต่พฤติกรรมของคุณที่ผ่านมามันไม่ใช่
อืมอืม อืม
คุณเย้ยคุณท้าทายกฎหมาย
อืม
งั้นงั้นวันนี้มันก็เป็นบทเรียนให้คุณทักษิณได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยที่ผ่านมาถ้าคุณยังคิดจะดิวอีกคอยดูเถอะ มันจะหนักขึ้นกว่าเดิม
ใช่
หรือหรือคุณทักษิณกลับมายอมรับทุกอย่างเพื่อให้พรรคเพื่อไทยและอาจจะให้ครอบครัวลูกสาวหรือใครก็ตามไปต่อได้คุณหมอ
เพราะว่าตรงนี้หัวใจสำคัญของพรรคเพื่อไทยตระหนักว่าคุณกำลังทำเพื่อประชาชนหรือคุณกำลังทำเพื่อทักษิณ
อืม
เราต้องยอมรับการต่อสู้ของอดีตที่ผ่านมาเนี่ยของ พรรคเพื่อไทยคนต่างๆของพรรคเพื่อไทยเวลาเถียงกันนั่งดีเบตกันต่อสู้คุณต่อสู้เพื่อทักษิณนะคุณไม่ได้ต่อสู้เพื่อเพื่อชาตินะดังนั้นแม้สมมตินะคุณทักษิณยอมรับทุกอย่างนะ แต่พรรคเพื่อไทยยังมีนิสัยเหมือนเดิมนะและพยายามออกมาปกป้องว่าคุณทักษิณไม่ผิดถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกก็จะมีปัญหาเหมือนเดิมแต่ถ้าพรรคเพื่อไทยเงียบเรื่องนี้เหมือนกับมีปัญหาแล้วโอเคยอมรับแล้วก็มาตรวจสอบคุณอนุทินตรวจสอบรัฐบาลผมว่าเขาอาจจะฟื้นขึ้นมาระดับหนึ่งนะ
อืม ค่ะ อืม
งั้นอันเนี้ยใจผมก็ต้องการให้นักการเมืองที่คุณอาสาเข้ามาคุณเอาประชาชนเป็นตัวตั้งไม่ใช่เอาบุคคลที่ดูแลพวกคุณเป็นตัวตั้ง
อืมค่ะแต่ถ้าคุณหมอตุลมองแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ถ้าฉายให้เราเห็นฉากทัศน์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าศาลจะเริ่มนัดกี่โมงนะคะ
สิบโมง
สิบ
สิบ
เช้า
โมง
โมงน่าจะใช้เวลานานไหมคะ
สักครึ่งชั่วโมงนะ
ครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง
ก็คือแค่อ่านคำพิพากษา
แค่อ่าน เขาเรียกคำสั่งศาล
คำสั่งศาล
รอบนี้เรียกว่าคำสั่งศาล
อ่าว่าจะต้องกลับไปรับโทษหรือไม่
ครับ
ซึ่งจะไม่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ถูกไหมคะ
ไม่ฮะคือผมเข้าใจนะถ้าดูในบริบทเวลาเรานั่งฟังมาเจ็ดนัดเนี่ยท่านจะพูดถึงข้อเท็จจริง
ค่ะ
เหตุการณ์ต่างๆเป็นอย่างไรบ้างแล้วสุดท้ายท่านจะโยงไปถึงข้อกฎหมายละ
อืม
ซึ่งศาลท่านจะเป็นคนเอามาโยงเอง
ค่ะ
และหลังจากนั้นแล้วก็จะมีบทสรุปว่าคำพิพากษาที่เคยพิพากษาว่าคุณทักษิณต้องจำคุกหนึ่งปีได้ดำเนินการหรือยัง
อ่า
และหลังจากนั้นแล้วค่อยว่าละบทสรุปตรงนี้จะสำคัญว่าจะต้องเอาไปติดคุกหรือจะยังไงก็แล้วแต่
อันนี้จะเกี่ยวกับคุณทักษิณพรุ่งนี้คุณผู้ชมจะเห็นแต่ข้อความที่เกี่ยวกับคุณทักษิณอย่างเดียวเท่านั้นถูกไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องฮะ
อ่า
แล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์รวมทั้งโรงพยาบาลตำรวจเป็นเรื่องของปปช
ค่ะ ค่ะ อ่า
เพราะรอบนี้ปปชมานั่งทุกครั้ง
อ่า
งั้น การพิจารณาของปปชจะง่ายเพราะปปชจะได้ฟัง
ค่ะ
ซึ่งปปชจะเห็นมาภาพรวมทั้งหมดแล้วว่าเป็นอย่างไรบ้างใครควรจะต้องรับผิด
อื มอ่าแต่พรุ่งนี้เราจะเห็นที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณเท่านั้น
คุณทักษิณถูกต้อง